มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าชัชชาติชี้แจงแล้ว ภาพจูบสาวปริศนากลางร้านอาหาร จากกรณีโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ แล้วก็แห่แชร์ภาพของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครกำลังทานอาหาร อยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยมีหญิงสาวที่ดูสนิทสนมนั่งอยู่ด้วยกัน ก่อนที่จะมีภาพนายชัชชาติกับหญิงสาวคนดังกล่าว คล้ายกับกำลังจูบกัน งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นมุมกล้องที่ได้จังหวะหรือไม่ ล่าสุดนะคะ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ศาลาว่าการกทมนายชัชชาติเปิดเผย ยอมรับว่าภาพดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนตัว จะระวังมากขึ้น ไม่คิดว่าจะมีการนำไปเผยแพร่ ขอยอมรับแล้วก็ขอโทษ ที่ทำให้บางคนคิดว่าไม่เหมาะสม ส่วนคำถามที่ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนตนเองไม่ขอพูด เพราะไม่เกี่ยวกับงานผู้ว่ากทม ขออย่าพูดถึงผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับงาน ผู้ว่าชัชชาติชี้แจงแล้วค่ะ ภาพจูบสาวปริศนากลางร้านอาหาร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ